ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะมาต่อกันรอบเย็นวันนี้เปิดวันมา max win เลยพระดามวันนี้นะ มือไม้มันคันเลยบอกแล้ววันนี้ว่าจะไม่เล่นแต่ทนไม่ได้ <laughs> เลยมาต่ออีกสักรอบหนึ่งวันนี้นะ กดเข้าค่ายเดิมมาเลย Pragmatic Play นะครับนะเมื่อเช้าแตกพิสุทธิ์หลวงฮาเดสไปนะ เต็มแหนบ max win ไปแล้วนะเพิ่งเคยได้แต่เสียดาย max win bet ถูกไปหน่อยไหมครับนะ bet บาทไอ้เหี้ยมันเลยถูกนะ จริงๆถ้าเราได้สัก นะแต่จริงๆมันก็ bet บาทมันก็ถือว่าเยอะแล้วแหละเพราะเกมนั้นมันซื้อแพงนะจริงๆถ้ามันสัก bet 5แล้วมึงก็ตาเหลือกนะเพราะเกมนั้น max win 55,000 เท่า สุดแล้วนะแต่เสียดายมันเป็น bet ต่ำไปเหมือนที่บอกก็ดีกว่าไม่ได้อะไรนะ น่าจะ เยอะสุดแล้วมั้งในการเล่นของเรามาในรอบ 6 เดือน 5 เดือนเผลอๆจะเกินด้วยนะ กดเข้า Sweet Bonanza มาวันนี้ไม่ปั่นซื้อเน้นๆนะ เดี๋ยวกูดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อน500อ่ะเอา200ก่อนใจยังไม่ถึง เอาลองซื้อซุปเปอร์ดูสัก200แล้วเดี๋ยวเราไปหวดแบบธรรมดากันนะ มาลองดูวันนี้นะ Pragmatic Play เหมือนที่บอกไปเราก็เล่นกันอยู่ไม่กี่เกม อุ้ย อุ้ย อุ้ยเพื่อ ผางมาก่อน เฮ้ย วันนี้มันแปลกๆวันนี้มันมีกลิ่นทะแม่งทะแม่ง ฮะ กินคนรวยกินคนรวย ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิมาลูกพ่อเอาโดยชมพูลูกพ่อนั่นแหละเอาละมึงเฮ้ เอาละมึง ผาง เฮ้ยเปิดมาแลกกำไรแล้วนะครับ เฮ้ย มันต้องอย่างนี้เฮ้ยวันนี้มาแปลกวันนี้มาแปลก อย่าว่าดีอย่าเพิ่งชมเมื่อกี้เนี่ย แต่ซุปเปอร์มันก็มีข้อดีของมันนะเห็นไหมตัวคูณมันโหด โอเค ปั๊บไปอะเอ้ยได้อยู่300ไหมครับ มา ทีนี้มานี่เอาง่ายๆคือ1,500นี่กูเตรียมใจมาเจ็บแล้วนะวันนี้ไม่ซีเรียส วันนี้บอกไปวันนี้ ดวงมันกำลังมานะตอนแรกว่าจะหยุดแล้วแหละ แต่หยุดทำไม เผื่อมันยังไปได้ต่อเห็นไหม combo นี้ combo นี้ มา มาลูกพ่อขอแบบเมื่อกี้เลยขอแบบเมื่อกี้เลยนะ โอ้โห เนี่ยพอกูซื้อไม้แพงเอาอย่างนี้แหละ กูดูทรงว่าได้กลับไปเล่นไม้200เพื่อนครับ คนตีแล้วดูทรงคนตีแล้วดูทรง อะไรอะเพื่อน โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยคนละเรื่องเลยไอ้สัตว์กำไรมาเมื่อกี้หมดแล้ว เอา มีโอ้ อะไรวะเพื่อน โอ้โหแดกคืนหมด300กู ไม่เอาเปลี่ยนใจแล้วธรรมดาดีกว่า300พอ มา เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเราอย่าไปเล่นซุปเปอร์หมดนะ เดี๋ยวมันจะตาเหลือกเอา มา เนี่ยถ้ามันเป็น bet ธรรมดาเนี่ยมันก็จะจ่ายแพงตอนเพราะว่า bet มันสูงเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียแต่ส่วนมากถ้าตามปกติเราก็จะเล่นแบบไม่ซุปเปอร์แต่วันนี้เราจะลองเล่นแบบซุปเปอร์ดูบ้างไงแค่นั้นเอง แต่ก็เฉยๆนะ ไม่ได้เห็นความต่างเลยกับการซื้อเพิ่มไป5 เท่าเนี่ย เอาแล้วโอ้ยคุณพัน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 ไอ้ โอ้ยสักกะหมา โอ้ ไอ้เหี้ยวาสนาคุณพันมาแต่เสือกได้75 สตางค์มึงดู โอ้โหเซ็งเลยกูโอ้แต้มบุญหยุดแล้ว ไอ้ย่าสัก3 บาท4 บาทก็ได้มันเอ้ย ไอ้สัตว์โอ้โหคุณพันนานๆจะตกสักทีนึงไอ้เหี้ยเอาสัก3 เดือนตกสักทีเนี่ยคุณพันเนี่ย หัวใจ เนี่ยถ้าหัวใจดอกหนึ่งเมื่อกี้มี 7-8 บาทแน่ เพราะว่านี่มันเป็น bet 3มันครับเอาจริงที่ bet 3ติดมาสัก2 บาทก็ยังดีนะ โอ้โหกูละเซ็งเลยโอ้ยวันนี้ละแสดงว่าแต้มบุญกูหมดแล้ว โอ้ แต่ได้คุณเนี่ยมึงดูเนี่ยมันขึ้น10 บาทง่ายๆเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นยัง โอ้10 บาทก็10,000แล้วเมื่อกี้อ่ะ โอ้เฉาเลย โอ้โหเกือบจะสุดหยุดซะก่อนโอ้แล้วคุณพันมาแล้วมันคำนวณเนี่ยนะมันไม่คำนวณนี่คือจะไม่ว่ามันเสือกคำนวณตัวถูกให้กูไอ้เหี้ยดู คนตีน แต่นี่ยังมีกำไรอยู่นะ แม่ง หมด เป็ดจริง โอ้โหเซ็งเลยดอกเมื่อกี้ สะเทือนแล้วจริงๆ2 เกมติดวันนี้กูนี่ อุ้ยโอ้คูณ100รวมๆเมื่อกี้คูณ100แอปเปิลแอปเปิลไอ้เหี้ยไม่ได้ เอาฟ้าได้อยู่เอาไม่ได้เลยเหี้ยขาดตัวหนึ่งเฉยนึกว่าได้นะเมื่อกี้ อืม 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 อืมเอาคูณหาย คูณหาย โอ้ซื้อธรรมดาดีกว่า จริง รู้สึกว่าคุณธรรมดาจะจ่ายดีกว่าเยอะตอนนี้ไม้นี่500เนี่ย พอซื้อซุปเปอร์เห็นไหมมันไม่ค่อยคำนวณเลยเท่าที่ดูนะ ยังเชียร์ซื้อธรรมดาอยู่นะ เนี่ยเราจะเห็นว่าพอเราเป็นซุปเปอร์เห็นไหมคูณไม่ค่อยหล่นเลยทั้งที่แม่ง feature เปิดบอกว่าคูณได้เริ่มต้น20ไม่ผ่าน มากูไป500แม่ง โหเซ็งเลย เมื่อกี้ถ้าได้2เกมติดนะ เมื่อกี้มันก็ได้นะไม่ใช่มันไม่ใช่มันได้2เกมติดถ้าเมื่อกี้ได้สัก5,000ในวันนี้กูโม้ได้ทั้งวันแล้วเนี่ยจริง
Nice.
เห็นไหม โอ้มันขึ้น15 บาทง่ายๆเลยจริงเมื่อกี้แม่งพลาดเฉย โอ้เซ็ง คุณยินละกู แต่นี้ก็ถือว่าเรามาเต็มกราฟแล้วนะครับนะ ไม่ได้ไม่เป็นไร ถือว่าเอากำไรมาเล่นแต่จริงๆเมื่อกี้ก็กำไรแล้วแหละนะแต่ก็ไปอีกนิดนึงวันนี้เราลุ้นแบบเบิ่มๆดู อุ้ย มีอะไรมั่งโอ้ไม่ได้เลยแต่ก็ยังดีตอนนี้ ครับ เนี่ยธรรมดาแม่งจ่ายโหดกว่ากันเยอะเพราะเบ็ดมันแพงไง ไอ้นู่นมันเบ็ดบาท ถูกไหม พอมันจ่ายมันก็จ่ายหลอมแหลมหย่อมแจมอ่ะนี่ไอ้เหี้ยนี่คูณ100คูณพันตกมาเลยไม่ตก แต่ก็ถือว่าได้อยู่ไม่ได้ดูดขนาดนั้น นะ เนี่ยเราก็1,500แล้วก็อยู่กันนาน กำไรมั่งเสียมั่งกำไรมั่งเสียมั่งแต่นี้ scatter ไม่แถมให้กูเลย ใจดำมาก พูดปั๊บมาปุ๊บอย่างนั้นแหละ ว่านอนสอนง่าย เอาคูณไปไหนหมดล่ะโอเคคูณ8อีกสักตัวนี้อีกสักตัวนี้
Cool.
อีกสักตัวนี้ คูณพัน นี่ เนี่ยถ้าแบบนี้ดอก20ก็ไป400แล้วเห็นไหมเมื่อกี้ อุ้ย กล้วยได้ลูกพีชลูกพีชลูกพัม12อุ้ย โอเคแตงโมจินตลาไม่ได้อ้าว อืม อืม อะโท อะโท หายเลยทีนี้ ได้อยู่ มีกล้วย ก็ยังดีมานี่ไม่ขาดทุนนิดเดียว ก็ถือว่าเจ้าอยู่80ถ้ามันขยับไม่ได้เนี่ยมันขยับไปอีก bet นึงก็คือ bet 10ใช่ไหมไม่คือถ้าจำไม่ผิดมันไม่มี bet 7เนี่ยมันข้ามไป10เลยโหดเกิน เอา5ก่อนสักไม้แล้วกันมา เดี๋ยวถ้ามันเจ้าหรือว่ายังไง เดี๋ยวเราอาจจะปิดท้ายด้วยไม้พันเลยจบๆ เผื่อฟุก อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าเกิดทันไหม อืม อืม อืมเป็นแล้วโอ้โอเค25ดอกนี้เอ้ยไอ้ยาเนี่ยลายสวยๆเนี่ย35เนี่ยจริงๆน่าจะได้สัก200-300อืม อืม อย่างละตัวเพื่อนครับ โอ้เรียบร้อยกว่าไม่นี่โดน ไอ้ยา หมด โอ้สวยๆไม้เดียวจริง อุ้ยโอเค20 บาทอุ้ยอุ้ยดอกนี้คูณอยู่ไหนไอ้เหี้ยคูณขอคูณก่อน โอ้โหคูณไอ้เหี้ยคูณไอ้ยา30 กว่าไม่มีคูณได้ยังไงล่ะเพื่อน โอ้ โอ้จบเรื่องเลย จบแล้วตรงนี้ หมดแล้วนะครับวันนี้ดวงกู โอ้โห ฟ้า มึงดูขาดตัวเดียวแม่งยังไม่ให้เราอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยร้อยเรียบ ไอ้ยา จบแล้ว โอ้โห จะได้ เอา เอามา แต่วันนี้มาแบบ free spin แถมน้อยมากเลยเนาะ3 ตัวแล้วได้รอบเดียววันเนี้ย ไม่ถึงไม่แถมไม่หาอะไรงั้นเลยวันนี้ หมดแล้ววันนี้ ล็อกยุทธแล้วล็อกยุทธกูแล้ววันนี้ หมด โอเคแต่เหมือนที่บอกเตรียมใจมาเจ็บ เพราะฉะนั้นก็ได้แล้วเจียดเอามา 1,500 ไปครับโอ้แต่เสียดายยี่ดอกสวยๆมาแล้วเมื่อกี้คูณพันตกแล้วยี่ได้เสือก ขัดใจหาได้ตัวถูก เนาะ คือถ้ามันได้ตัวดีๆเมื่อกี้อะ เหมือนที่บอกสัก3 บาทเดี๋ยวกูกำไรไปแล้วจริงๆเมื่อกี้ก็พอได้เลิกแล้ว 3,000 free spin แม่งดิ free spin แม่งดิ 100สุดท้ายไปครับ โห scatter น้อยจริงวันเนี้ย น้อยแบบน้อยเลยอ่ะ อืม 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 อืมอืมอืม โอ้โหไม่มี3ตัวเลยเว้ยเฮ้ยด้านนอก เนาะมาแปลกนี่เปิด feature ด้วยเนี่ยปัญหา ปกติถ้าเปิด feature แม่งก็ต้องลงบ้างนี่คือไม่ลงเลยฮะโอเคแยกย้ายพอแล้ววันนี้นะ หมดแต้มบุญแล้วไอ้เหี้ยขนาดได้คูณพันแม่งยังไม่จ่ายเลยวันนี้แล้วดู scatter น้อยมากมาแปลกเลยปกติเราได้3ตัวอย่างบ่อยเกมเนี้ยแล้วนี่กูเปิด feature มึงดูปกติเกมนี้เราเข้าฟรี เข้าฟรีก็ไม่ยากกูว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่วันนี้แม่งไม่ได้ลุ้นเลยนะอ่ะโอเคไหมครับนะพักแล้ววันนี้นะไม่ต่อไม่เตออะไรรอบค่ำก็ไม่มาวันนี้นะถือว่าพอปากคอวันนี้สุดไปแล้วนะตั้งแต่รอบเช้าแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่เมื่อเช้าเอามานิดเดียวด้วยปัญหาคือแม่งเสือกลั่นแต่เมื่อเช้าก็เสียดายแม่งเสือกเป็น bet ถูกถ้าจะเป็น bet 2กูได้สัก30,000แล้วมั้งเมื่อเช้านะอ่ะโอเคไหมครับนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เลยทีเดียวนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามและชมบันเทิงส่วนที่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ